สวัสดีครับกับรายการ SOS วันนี้ก็มาพบกับเกม BlackFire ครับ เสียงดังไปหรือเปล่าวะเนี่ย ไม่รู้แหละ น่าจะเสียงเบา โอเคเสกแล้วบอกเราเรากินเนี่ย
What's up guys?
แล้วก็มาช่วยกันอัญเชิญ หมอการ์ดหนึ่งใบแล้วจะเชิญ เออเชิญ จะเชิญ
อัญเชิญคนอื่นมาก็คือ
เออขอเฮ้ยฟังก่อนเฮ้ยปา
เชิญอวตาร
ขอเล่น PVP อันที่สอง
เชิญอวตารไหน
PVP อันที่สองอะ
ทำไมอ่ะ
เจ้าจะเข้ามาเอาอะไรเข้ามาเซิร์ฟเวอร์เลย
อ้า fuck
ให้ผมเข้ามาปั๊มเน็ต
หาแบบนี้เหมาะสำหรับใช้ sniper
อะไร
ไม่เหมาะสำหรับไก่
ไม่กดพร้อมมันไม่กดพร้อมดิ ความมีคนเข้ามาข้อนี้มากดพร้อม
เออ เออ นั่นเดี๋ยวเรากินอยู่เสกแล้วกดเลย เดี๋ยวเราเอาไมค์ลงเอง
เอ้ยมีคนชื่อเหมือนปาเลย
ยัง
เออไม่ใช่ กดเลยกดเลยกดเริ่มเลย
กดแล้ว ลากัน อ่ะแล้ว
กำลังเล่น Blackfire Audio อยู่ ก็กดแหละ
พอวีล่า
แล้วนั่งเดี๋ยวเขาไปเข้า รอแค่ครึ่งชั่วโมงอ่ะเดี๋ยวเขาเข้าไปฮะ40 นาทีเอง
ข้านี่ข้ามาคนเดียวอ่ะมา
เราจะมาเริ่มเกมเลยนะครับท่านผู้ชม
อันนี้ก็มาเริ่มเกม
แล้วมันไม่ได้อยู่แคนอะไหนอะ
เออไนท์เดย์ไม่ได้อยู่แคงเราอ่ะ
เอ้ากูยังตกยอมรับแล้วนะใช่เขา
อ๋อตรงไหนเดนต้องออกแล้วเข้าใหม่ อ้าวทำไมเรา ถือแค่ระเบิดอ่ะ
คุณเล่นอยู่ไหนครับผมมาช่วยคุณแล้วครับ
เรามันถือ
เอาหายเอาโคตรหายเอาหายเอาเกลือ
อุ้ยทำไมตัวเราถือแค่ระเบิดงั้นเดี๋ยวมา
หายเอ้ย ไปแล้วของหาไปเอ้ยพอดีเว้ยพอดีเงาเอ้ย
คัดนะครับ โอ้ยแป๊บดีเหลืออีกเยอะ
คุณอะ
หายกู
เราเล่นหนึ่ง F4 เลยนะแม่ง เฮ้ย
กูไม่ไหวแล้ว
F4 แล้วเราคือ F4 แล้ว
เอาชื่อด้วยเพื่อนเพื่อน
เฮ้ย ใครวะ
เราไปแอบไปมันเดอร์แอบ
เฮ้ยแป๊บแป๊บแป๊บ
แล้วอยู่ไหนอะ
แป๊บแป๊บ
เอ็งชื่อตัวอะไร
เฮ้ยเห็นแล้วเขากำลังมาช่วยอยู่เพื่อน
เฮ้ย แอะเราหลับ
เขาชื่อเซนโล 003
เราหลับด้วย เฮ้ยสวัสดี
โอ้ย ด้วยดูคานอยู่เนี่ย
สวัสดีสวัสดี
ไอเอส สโลว์เร็ว
เอ้ยปาล์มเหรอฮะ ปาล์มนี่ตัวเอกนำหน้าใช่ไหม
เฮ้ยทำเฮ้ยพิมพ์ชื่ออะไรอ่ะพิมพ์ชื่ออะไรวะ
ปาล์มใช่ไหม
โจดเวอร์อ่ะเนี่ยเดี๋ยวพิมพ์จดจะ
เขาชื่อเซนโล
จดเนี่ยพิมพ์จุดแล้วเนี่ย
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เออปาล์มเราก็นึกว่าใคร แล้วตายพร้อมกันเองเลยแม่ง
มาเลย เดี๋ยวจะแอบไปหาทับมันเดอร์
เอ้ยมันมาห่างครับเราไม่เห็นเหรอ
เอ็งได้
ปืนนี่มันเด้งอ่ะ
ทำไมยิงแล้วไม่ตาย
เฟิร์ผมเอง
มันแหลกตรงไหนวะ
ผมสร้างมากับมือสร้างมาตั้งหลายเดือนแล้วเนี่ย แอบเพื่อนทำกันหลายเดือนแล้ว
โอ้โคตรหลายเดือนเลยเนาะ
ถ้ายิงลมนี่คือไม่นับว่ายิงตายนะครับ เกมเนี่ย
ไก่เราไปอ่ะ
เขายิงตูด
แพ้อยู่
คนตายเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเด้งพารอเราด้วยเราไปหาอยู่คนเดียวเหงา
สมัยเราก็มีวันสภา LMAY
โอ้โหเจอพวกเฮ้ยเจอพวกนะ เฮ้ยใครก็ได้ช่วยเขาด้วย เฮ้ยเขาพวกมันอยู่อะ
แบบนี้ครับ
อ่ะ
เฮ้ยเราไปหาเราเจอชื่อเองแล้ว
มา หยิบของได้
อ้าวไหนอยู่ไหนอ่ะ
ถ้าเองอยากได้
นี่เออเอเชียเออโอ้โหโอ้โห
แมว
ก็พิมพ์ว่า
นั่นปืนแรงใส่เขาอะ
เราไปหาแล้วหนี
เออ
ขอ OP
อ้าวไหนตายเหรอ
เห็นคนปาระเบิดไปแล้วดังพุ่งเลย
ขอ OP รายการ SOS ก็ได้นะครับ
แบบนี้
เขาสร้างเป็นตัว
ขอได้
บอกว่า
ไปช่วย
โอเค เดี๋ยวเขาพี่เดี๋ยวเขาเปิด OP ให้
วิ่ง
วิ่ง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 อ๋อ
ขอ IP นะครับไม่ได้
อ๋อ
OP
บีเข้ามาช่วยเราบี
เราพูดผิด
โอ้ย
บอกว่า
โดนยิงโดนยิงโอ้ยโอ้ยหัวใจมันเต้น
เกม
เฮ้ยปาล์มนี่จะให้ IP เหรอ OP เหรอฮะ
เออเอ็กช็อต
เฮ้ยถ้าคนที่แบบเฮ้ยจะเต็งจะให้ขอ OP ได้เหรอฮะปาล์ม
โอ้
ขอได้ไม่มีใครเข้าเซิร์ฟเขาไม่มีใครเล่น
เล่น BlackFire กันอยู่เว้ย
เอ้ยเดี๋ยว
โอ้โห
เรา
ไฟเฟิลมันเลย
แป๊บเดี๋ยวเรา
แม่ help me help me
ถ่าย ประมาณ ไม่
help me
โอเค
ตายเลยตายเลย
help me
ถ่าย
help me
ฆ่าสอง
ประมาณอยู่14 วิแล้วเราก็จะพอละ
ใครว่าฆ่าสองตายเจ็ดไอ้ไหนนี่หว่า
เร็วดีใครก็ได้เข้าเซิร์ฟผมหน่อย
ครับแป๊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 บ
Help me
ได้ไอพีแล้วอ๋ออุ้ยมีเครื่องบินอยู่ด้วยคนน็อกอ่ะ
คนรวยตูดอะ
แป๊บแป๊บแป๊บเดี๋ยวเราไปแป๊บโอ้โหปืนเรา
เฮ้ยบีบีบีขโมยหน่อยเขาจะไป
ไม่มีปืนสร้าง
อะไร
หยิบดูปืนสร้างตายเลย
ให้เอง
โลก
โอ้เจอแล้วเจอมาแล้วเจอมาแล้วโอ้โหบีไรเฟิลใส่เลยบีไรเฟิลใส่เลย
ไม่เปลี่ยนคำพูดดิเปลี่ยนคำพูดดิวะ
ตรงนี
เอ้ยเอาลูก้ซองไปบูแม่งเลย
ไหนเราไม่เจอพวกเองสักคนเลยเนี่ยพวกเองไปหลบอยู่ไหนกันพวกตูดกันอยู่ไหน
เอ้ย มีแมลงไหมเนี่ยโอ้โหดู
ไปยาอะไรในกากันแล้วมั้งเนี่ยแม่งไอ้สองคนนี้
คือฟาร์มาที่ใช่
อยู่ไหนกัน
ฟาร์มา
อู้มันตายกัน
โอ๊ย
ว่าระเบิดใครวะ
ไง
กำลังโดฟาร์มาอยู่อะ
ปืนระเบิดเลย
เอ้ยเอ็ง เป็นตัวผู้หญิงเหรอ
โอ้ผู้ชาย
ใช่
เขาเป็นผู้ชายผมเท่
เกมนี้ผมเล่นไม่เกียงนะครับดูเล่นไม่เทพ
เป็นผู้ชายผม
ที่มีฟาร์มาติดหลังอะไรเขา
ฟาร์มาไอ้นี่ไงเราเจอนายแล้ว
ชื่อ S A F
เขาชื่อ STU เขาชื่อ STU
ยิงใครวะนาย
STU SER
หมายว่า
เรา
เขาอะ
ไอ้คนนั้นอะ
ไปกับพิมพ์ดีกว่าเราไปกับพิมพ์ดีกว่า
คนนึงอะอีกคนนึง
เฮ้ยทำไมมันแหลกอะอยู่ๆก็ตาย
เออชื่ออะไรอะ
วิ่งไปแล้วหยุดไม่ได้เว้ย
นี่ระวังโดนลอยนี่ระวังโดนลอย
เออ
เอ๊ะ
โอ๊ยติดใครวะเนี่ย
เฮ้ยเนี่ย
คนชื่อ S A T
STUTER
อีกคนนึงอะอีกคนนึง
ไอ้ก็
คืออยู่ในกาย
เราความลับเราแต่งตัวเท่สุดล้อเล่ง
อีกคนนึงอะ
ในชื่อว่า M ในชื่อว่า MOT
ไปไปเปรี้ยวไปดิ
MOT S
คนนึงอะ
โอ้โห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 
ใครมายิง
ไอ้
คน
ลูกซองแถวนี้
คนนั้นอะที่เข้ามาเล่นเกมอะ
เรามีคนร้อยแล้วอ่ะ
เฮ้ยเจอมาแล้ว
เอลจ้า
โอ้ยเนี่ยนะ
ใครก็ได้เข้าเซิร์ฟเขาหน่อยไม่มีเพื่อนเล่นเลย
เอ็กซ์
เขาเล่น Blackfire กัน
เออเดี๋ยวเราไปด้วยเดี๋ยวเราไปด้วยแป๊บ อีก
ขอให้จบ quest ก่อน
15 นาทีเอ้ยเดี๋ยวถ้าถึง15ปุ๊บเราจะเลิก
20 20 20 20 ปุ๊บ
กาก
ว้า
ดูหัวหน้าแคงดูหัวหน้าแคง
ทำไมเขาตายเยอะสุดวะสุดยอด
ไอ้ก็คือการเมนี่เราเนี่ยเปลี่ยนนี่เชื่อนี่ก็คือบริษัทอะไรวะลืมละ
แอะ
Help me
บริษัท MSI ครับ
พิมพ์มันอยู่ทีมเงินเหรอ
ใคร
ตรงนี้
IRG มาแล้ว
เจ้า X อะ X X N อะไร
ทีมอยู่ทีมเราอยู่ทีมเราพีมมาเฮ้ยทุกคนคุ้มกันเขาได้ตอนแกลลี่
เอ้ยเฮ้ย
อ๋อไอ้เจ้า N
โอ้โห
เราไปหาพิมพ์อยู่
X Z
เอ็กโซเวอร์มาแล้ว
X
Z O N เหรอไอ้คนนั้นอะ
X Z O N E
เฮ้ย เฮ้ยใครก็ได้ เฮ้ยใคร
ดูสไน
โอ้ยช่วยด้ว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 ย
ก็ได้
นี่เขาถือ RPG อยู่เห็นเปล่า
ก็บอกข้าวหลามเว้ยมันอ้าวเฮ้ยใครวะเนี่ย
เอสโลอะเห็นป่ะถือ
แอะ
โอ้โห
ไม่ใช่ตัว X เหรอไอ้นั่นอะ
โอ้โหเอ็กช็อตเลย
แอะตัวเราตาย <laughs> พี่โคตรตลกเลย
เฮ้ยเป็นอะไรเนี่ย
นี่เราเป็นคนชอบวิ่งเราชอบวิ่งรัน
RPG เนี่ย
ยิงมันเลยโตโอ้ยไม่ตายยังไม่ตาย
เฮ้ยเราเป็นตัวแอะ
เฮ้ยไม่ตายได้ไงวะ
อะไรวะ
พักกับ
เป็นตัวรอให้
เอ็กช็อต
และ
มือแม่งโคตรแรงอ่ะ
กองเกียร์ครับ
แรงไปแล้วเราว่านะแม่ง
แกลิงมาแกลิงคุ้มกันเขาด้วยคุ้มกันเขาด้วย
ตอนผมจะ
แกลิงแล้ว
เฮ้ยยังไม่ไป
เรามี RPG
ฟังใครป่ะ
เฮ้ยโอ้
เฮ้ยคนเงียบๆหน่อยเงียบๆหน่อยฟังตามพูดไปฟังพิมพ์
โอ้ แก
ถ้ากำจัดข้างบนให้แล้วนะ
แกลิงโอ้ยโยนแกลิงยิงแล้ว
เฮ้ยโดนลบ
โอ้โหโดนไหล
ว่าอย่าละนี่ก็แบบ เที่ย
แม่เจอแล้ว
โอ้โห โอ้โหเล่นปืนให้เลย
เอาปืน option มาสู้กับปืนไม่
เออ
option นี่หว่าโกง ลืม off เลย
เฮ้ย help me help
เฮ้ยไหนเราไปช่วยเดี๋ยวเราไปช่วยอ้าวตาย
ไอ้ช่วยไม่ทันอ่ะโถ่เว้ยน่าสงสารเด็ก
เพราะนั้นเดี๋ยววันนี้ก็ขอจบคลิปแล้วครับบ๊ายบายครับ